เบานะ ผมกระซิบเบาๆนะ คนที่ได้ 10 ล้าน
เออ
ใช่ไหมไอ้ไม่ได้บอกชื่อ
ครับครับครับ
แต่งวดนี้
ไม่ให้
มางวดนี้ก็ครั้งแรก
ครั้งแรกก็ให้มีโชคมีลาภพี่น้องศรีนรงค์ บ้านพะเนา
บ้านพะเนา
บ้านพะเนากล้วยยจักหวีนี่หนึ่ง สอง
กล้วย
สาม สามหวี สาม งวดนี้มีสามเด้อ
อย่างเนาะสามหาบ่ค่ะ
สามหยังนี่หาใส่เอา หาใส่เอาอีกตัวหนึ่งเด้อ
สามยัง
สามอีกหยังนี่
เอ้ยสามหาบ้านเลขที่ตาจันจ้า
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เลข10 ล้านไม่ให้ออกชื่อ
ไม่ให้ออกชื่อแล้ว
บ่อยากออกซื้อดอก
ก็
แต่ว่าเป็นเลข คงสิหูเนาะคงสิหูเนาะเลข10 ล้านไม่ให้ออกชื่อ
ครับเขาไม่ให้ออกชื่อเขา
แล้วครับทางไกลๆพุ่น
ผม
ครับ
ไม่ออกชื่อนะนี่
ไม่ออกชื่อเขาบอกไม่
ผมไม่ออกชื่อนะแต่
แล้วไม่ให้ อาจารย์โกยบอกนักข่าวด้วย
ไม่ให้ครับ
ผมก็ไม่บอกนักข่าวนะ
เดี๋ยวผมกระซิบเบาๆนะเบาๆนะ ผมกระซิบเบาๆนะ คนที่ได้ 10 ล้าน
เออ
ใช่ไหมไอ้ไม่ได้บอกชื่อ
ครับครับครับ
คนที่ได้รางวัลที่2 4 ใบ
ไอ้ยะ
ไม่บอกชื่อ
ไม่บอกชื่อห้ามบอกชื่อ
รู้ยังรู้ยัง
ห้ามบอกชื่อ
เออ
รู้แล้วว่าสั่น
นี่
ห้ามบอกชื่อนะ
ไม่
ครับ
ครับ
ได้บอกนะ
ไม่ได้บอกชื่อเด้อ
ไม่ได้บอก ผมรับปากแล้วผมไม่บอกนะ
ไม่บอกนะครับ
ผมไม่บอก
แต่บังเอิญ แอดมาเจอ
เขา มาเมื่อเช้านี้
นะครับ
มาตอนเช้าใบให้เฉยๆใบให้เฉยๆเขา
มาตอนเช้า ใบให้ก่อน ใบให้เฉยๆนะครับ
กลับกรุงเทพแล้ว
ดีนะ
กลับกรุงเทพแล้ว
กลับกรุงเทพ
ดีนะไม่เจอคนสุรินทร์ทีวี ถ้าเจอคนสุรินทร์ทีวีล่ะคักเลยเด้อนี่
ฮะ
คักขนาดเด้อนี่
เลขที่ได้เมื่อเช้า
ใช่
คักขนาดเด้อนี่
ได้เมื่อเช้าเขามาลา
อาจารย์กล้วยหันมาอีกเบื้องหน่อยๆ
ครับผมรับปากแล้วว่าไม่ให้
ไม่บอกใคร
อาจารย์โกยไม่ให้บอกสื่อ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเจ้ามือจะอั้น
เดี๋ยวจะมือจะอั้น
วันนั้นไม่ให้บอก
ไม่ให้บอกนะ
ผมก็จะไม่บอกรักษาสัจจะจริงๆนะผมเนี่ย
รักษา ผมก็ไม่บอกสื่อก็ไม่บอกเหมือนกันว่าเป็นของใครนะครับ
ผมไม่บอกชื่อ ของใคร
นี่เพิ่น
มันเป็นอย่างนี้
บุบแล้วเพิ่นจมในใจแล้วเพิ่นจมแล้วนี่เป็นหยัง
มันเป็นอย่างนี้ครับ มันมีอย่างนี้ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ตรงกลางนะ
แสดงว่ามุเจ้าหู้ได้นี่
อันนี้นี่ มันอยู่ตรงกลางนี่
มุเจ้าหู้แล้ววะ
อ๋อ มันต้องเป้าเลยค่ะ
ตรงเป้าเลย
ตรงเป้าหนูเลย
จ้า
เอา
ตรงเป้าเลย
วันนั้นเราอย่าออกชื่อเขาเลยเด้อ
ไม่ออกชื่อ
ไม่ต้องไปบอก
ไม่บอก แต่ว่าดูในช่องคนสุรินทร์ทีวีเด้อ
จ้า
ดูนะ ดูนะครับ ดูนะ
เขาห้ามอาจารย์โกยพูดด้วยผมก็ไม่พูด
ไม่บอกไม่บอก ไม่บอกใครแล้ว
ผมให้ดูแต่ผมไม่พูด
แอเนาะเฮ้ยเพิ่นสิไปหาได้นี่เพิ่นสิไปหาได้นี่เพิ่นสิไปหาได้นี่เพิ่นสิไปหาลอตเตอรี่เลยได้นั่น
ครับเอาแค่นี้
เอาแลนแล้วแลนแล้วแลนไปหากวาดลอตเตอรี่แล้ว ไปหา อ่ะไม่ขอเอ่ยนามแล้วก็ไม่บอกใครเนาะอาจารย์โกยเนาะ
ไม่บอกเพราะรักษาคำพูด
รักษาคำพูดไว้
สัจจะวาจา
สัจจะวาจาไว้
ครับ อย่างนี้แหละ
ครับ
พี่น้องเราในเมื่อมันอดใจไม่ได้ก็พูดแต่ไม่ออกชื่อ
พี่น้องเรา ไม่ได้
คำมั่นสัญญามีในตัว
มีในตัว
มีในตัว
ครับผมอ่ะขอบคุณหลายๆอาจารย์โกย
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนครับขอให้รวยให้รวยครับ
ขอให้รวยขอให้รวยทุกคนนะครับ ใครเข้ามาถามหาอาจารย์โกยก็มาตรงนี้เลยนะตรงที่มีร่มมีร่มมีร่ม
มาตรงแผงขนมจีนเนี่ย มาแผงขนมจีนแผงส้มตำเนี่ย
มาแผงขนมมาแผงขนมจีนส้มตำก็มีนะครับ
ครับลอตเตอรี่เนี่ย
ส้มตำก็มีขายนะครับ มาถึงกับผุนเด้อเอาข้าวเหนียวมากับปูสาดข้างล่างก็นำโหลด นำโหลดนะครับ <laughs> นำเลย ทางนี้ก็มีแตงโมแตงโม ให้เราคนประกาศแตงโมอยู่วันหนึ่งเนี่ย
อ้าวคนประกาศแตงโมทำงานกินข้าวแล้วยังเอาไม้มา
เอาไม้มา
เอาไม้มา
ไหนลองประกาศแตงโมให้ฟังสิ
เอาหันเลย
แตงโมครับแตงโม
ใช้ได้ใช้ได้ใช้เสียงดีเสียงดี
<laughs> แตงโม
แตงโมหวานหวานมาแล้วครับ
เออแตงโม
ใช้ได้ใช้ได้ ช่วยกันทำมาหากินแตงโม
แตงโม
แตงโม
หวานหวานมาแล้วครับ
โอเค คนขายแตงโมเลขจอกอะไรครับ เลขจอกอะไรครับ
คนมีสัจจะวาจาไม่เอ่ยถึง
ครับ ไม่เอ่ยถึง
ครับ
แต่เพิ่น134บ่
<laughs> ไอ้รู้ยังไงครับจำไม่ได้แล้ว
1 จำไม่ได้แล้วเลข
เลขที่อยู่ในนั้นแหละเดี๋ยวคอยติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะโชว์หน้ากล้องแหละ
โชว์เรื่อยๆแหละ
เดี๋ยวจะโชว์เรื่อยๆแต่ไม่บอกชื่อ
เอาพี่น้องทั้ง ศรีนรงค์กลับแล้วบ่
กลับแล้วบ่ศรีนรงค์กลับยัง
ศรีนรงค์ศรีนรงค์
ศรีนรงค์สังขะกลับแล้วยังพี่น้องได้ลากันแล้วบ่
พี่น้องศรีนรงค์ จะให้3
<laughs>
ตัวตรงๆเอาไหม
เออไปไงไม่อำลากันเลย
ไปไหนไม่อำรากันเลยนี่พี่น้องศรีนรงค์นี่มา
บอกพี่น้อง พ
บอกพี่น้องทางบ้านหน่อย
ูดตรงนี้บ้านทางนู้นเขาก็จะเห็นอยู่ว่า
ได้เลขเด็ดหรือยังจะอาจารย์โกยจะให้เลขเด็ดนี่มาก่อน มาก่อนอาจารย์โกยจะให้เลขเด็ดและจะให้รางวัลที่1ด้วย
<laughs>
มาเดี๋ยวอาจารย์โกยจะให้เลขเด็ด
เอาอีกแล้ว
อาจารย์โกยจะให้เลขเด็ดมา
ให้แล้วให้แล้วให้แล้ว ให้
โชว์อีกครั้งหนึ่งอาจารย์โกย
ยาย
โชว์อีกครั้งหนึ่งโชว์ให้พี่น้องทั้งศรีนรงค์เนี่ยเพื่อได้
อืมอืม
12 ล้านน้ำเพลิน
อืมอืม
นี่นะ
ดึงเอานี่
เลขนี้นะเลขนี้นะ
อ่า
เลขอาจารย์โกยกับเลข คนทางไกล
คนทางไกล เอาเด้อเด้อ
นี่ โชว์แล้วอาจารย์โกยโชว์ให้ดูแล้ว
เดี๋ยวจะหันไปทางนู้นเดี๋ยวจะหัน
เดี๋ยวจะหันให้พี่น้องทั้งศรีนรงค์เบิง
อ่า วันที่ 1 กุมภาพันธ์
วันที่ 1 กุมภาพันธ์
พิมพ์ตัวไหน
บอกให้พี่น้องเบิ้งทางช่องคนสุรินทร์ทีวีด้วย
แล้วก็จะหันไปไหนแล้วเด้อ
แต่เร่งติงเถิดเนี่ย
หันแล้วเด้อ
หันแล้วนะ นี่นะ
ครับ
เลขตัวนี้นะ
จำไว้แล้วบอกพี่น้องเราทางนู้นด้วยนะ
บอกพี่น้องทางนู้นด้วย แล้วก็มาอีกแผ่นที่สอง
มาแผ่นที่สอง
แผ่นที่สองเลขจากทางไหนอาจารย์ เลขจาก
เลขหน่วยเลขตัวนี้หน่วยเกิดออกจากหน่วยส้ม
หน่วยส้ม
ไม่ใช่จุดธูปนะครับ
ออกจากผลส้ม
มัน ผลส้มมันเป็นโดยธรรมชาติ เพราะชุดที่เขาได้มาครับเป็นจากธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติอยู่ในหน่วยส้มนะครับ
ผลส้ม อาหารให้พี่น้องทางศรีนรงค์หน่อย
ดูเด้อ
ศรีนรงค์ดูหรือยังคร
ครับหัน่วยส้ม
บ
ดูแล้วเดี๋ยวแม่
ดูแล้วถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้เร็วเร็วเร็ว จก โทรศัพท์มา
บอก ตอนนี้ทั้งอำเภอศรีนรงค์เนี่ยเห็นหมดเลยแหละพี่น้องเรามาเนี่ย
พี่น้องทางศรีนรงค์จำได้ไหมเอ่ย
จำได้
เลขอะไรเอ้าถ้าจำได้ตะโกนดังๆสิ
ตะโกนดังๆสิ
135
ฮะ
135
135
แล้วก็อะไรอีกเมื่อกี้
เอา135นี่แหละ
461
แต่มีเลข8อยู่ข้างล่างนะผมเห็น
ใช่ค่ะหนูก็เห็น
135 185 ก็185
นี่ ผมว่ามีเลข8อยู่ข้างล่างนะ เลข8นี่เป็นเลข ปริศนาไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
เลข8นี่เป็นเลขปริศนาเด้อผมว่านี่
ปริศนาธรรม
ปริศนาธรรม
คนที่มีดวงตาที่
จะเอามาตัดกัน
เสียบตรงกลางครับเสียบตรงกลาง เลขตัวนี้เสียบตรงกลาง
เลข8เสียบตรงกลางอาจจะเป็น
385
185
ครับ
85 85
คนมีวาสนาเท่านั้นที่จะตีเลขปริศนาธรรมออก
หรือจะเอาตรงๆเลยก็ได้
เอาตรงๆเลยนะ
ตรงๆเลยก็ได้135 8อาจจะเป็นล่างนะ8นี่ต้องหาตัวในตัวหนึ่งมาใส่ เนาะ
ครับเลขเกิดขึ้นจากธรรมชาติเป็นเลขของศาลตาเซและก็ศาลตาจันให้โดยเฉพาะ เพราะว่ามาพึ่งบารมีท่าน
ศาลตาจันก็ตรงบ้านเลขที่ตาจัน35
เหรอ เอาบ้านตาจัน 35ไอ้
บ้านเลขที่ตาจัน35
เอา
ครับ
แสดงว่าคนนี้รู้จักสังเกต
คนมีเซนส์มีเซนส์ อ่ะพี่น้องเป็นยังไงพี่น้องที่อยู่ทาง
สิงห์รงค์
ไกลๆที่ดูผมอยู่นี่ที่ดูช่องคนสุรินทร์ทีวีอยู่เป็นยังไงเนาะนี่เนาะ
ที่ เขาคงจะเขียนไว้แล้วแหละ
เขาจะคงรู้ในใจแล้วแหละเนาะ
แสดงว่า
ใช่
8นี่ก็บ้านเลขที่ ของตาซี81 118
นั่นแหละว่าเลขตัวนี้
เพราะเขาไม่ให้นักข่าวรู้
เขาไม่ให้นักข่าวรู้
ปิดนักข่าวเลยแหละ
เขาปิดนักข่าวเลยเนาะ
ปิดนักข่าวเลย แต่ผมก็คำมั่นสัญญาไม่พูด
ไม่พูดมาแอบเบิงมาแอบเบิง
ไม่พูด
ถ้าหนูจะกลับแล้วเรียกมาอีกน่าจะพูด
ให้ดูแต่ไม่พูด <laughs> เอาเชิญเชิญเชิญอย่างนั้น
อ่ะขอให้พี่น้องศรีนรงค์
เออ
จงประสบผลสำเร็จสำเร็จสำเร็จรวยรวยทุกคนรวยรวยทุกคน รับรางวัลที่หนึ่งไปเด้อสาธุสาธุตาเซจงไปเข้าฝันคืนนี้ตาเซจะมีตาจัน ไปเข้าฝันยืนนี้เด้อ ขอให้พี่น้องศรีนรงค์ได้กลับมาอีก ได้มาแก้บนมาแก้บนครั้งนี้คงสิ
เคยมาบอกมาแก้บนลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ มาก็ได้เนาะ
มาแก้บนเลยเนาะ
พี่น้องศรีนรงค์เคยมาทางนี้ไหมบ่
มาหลาย สาธุสาธุเอาขอให้รวยทุกคนเด้อสาธุสาธุสำเร็จสำเร็จสำเร็จสาธุ
มา6 คน 7 คนขอให้รวยทั้งหมด
ขอให้รวยทั้งหมดทุกคน
และอยู่ทางบ้านด้วยที่ติดตามเนี่ย
7 8 หมื่น กลับแล้ว
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า เดินทางปลอดภัยนะครับทั้งไปและกลับขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งกลับมาเด้อ สาธุสาธุ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ